Yo what up what up what up guys สวัสดีนะครับ ผมก้องนะครับรุ่งโรจน์โพสีครับ อดีตนักกีฬา MMA ทีมชาติไทยนะครับ ชุดชิงแชมป์โลก สอง สมัยนะครับ ก็วันนี้จะมาสาธิตนะครับ การป้องกันตัวแบบง่ายๆนะครับ ง่ายๆเพียงแค่สาม step คุณก็จะป้องกันตัวได้แล้วนะครับ ก็คือ กรณีที่เราโดน โอบอุ้มจากข้างหลังนะครับ โดนโดนโอบนะครับแน่นๆโดนกอดแน่นๆเลยนะครับแต่ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ว่าวิธีเอาตัวรอดจากท่านี้ต้องทำยังไงนะครับ โดย นักแสดงรับเชิญนะครับ น้องเพชรนะครับผมโอ้ยลูกศิษย์ที่มาเรียนนะครับ ก็โดนใช้งานเลยทันทีนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับกรณีสมมติเราทำงานหรือเล่นมือถือเล่นส้นตีนอะไรกันอยู่ก็สักอย่างหนึ่งแล้วมีคนมาจะมาล็อกตัวเราเฮ้ย ปึ้งเฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจแล้วตกใจเสียงแรกนะครับที่มนุษย์จะทำก็คือดิ้นใช่ไหมครับ ดิ้นยิ่งดิ้นก็ยิ่งแน่นไง ไอ้ปล่อยกูปล่อยกู แค่นี้นะครับ มันก็จะแน่นมากนะครับ วิธีป้องกันตัวและรอดจากท่านี้นะครับ มันเป็นสาม step ง่ายๆที่ easy มากเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะครับ โดยที่ยังไม่อธิบายนะ โอเค แน่นๆแน่นๆแน่นๆเฮ้ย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  วู้จุ๊บงงมาสิครับ งงใช่ไหมอ่า ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแบบช้าๆนะครับ ช้าๆชัดๆนะครับ อ่า ล็อกแน่นๆอ่า ตั้งสติก่อนเลยครับ สิ่งแรกที่ต้องทำก้าวเท้าซ้ายมาข้างหน้า มือสองข้างนะครับ ประกบกันปุ๊บ คุกเข่าขวาพร้อม ยกมือนะครับเนี่ยพนมมือแล้วชูมือเหนือหัวนะครับ เหมือนในหนังจักรจักรวงศ์สมัยก่อนนะครับ feel นี้นะครับฮึบ ฮึบพระเจ้าข้า แล้วก็เตรียมวิ่งนะครับสับ เพียงแค่นี้นะครับสาม step นะครับ คุณก็จะปลอดภัยนะครับ อันนี้ผมว่าผมการันตีนะว่ามัน work จริงนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ควรหายิมมวยดีๆเรียนหาที่ที่เรียนแบบครูผู้สอนเป็นจริง ๆ เรียนเอานะครับ ก็ขอบคุณนักแสดงรับเชิญด้วยนะครับวันนี้ <laughs> งั้นก็เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับ จะมีท่าอะไรใหม่ๆมาสอนนะครับมาเจอกันครับ peace.